สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับแนวทางลาวสามัคคีกับสามัคคี VIP นะครับวันที่ 4 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับแนวทาง ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับ มาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กับก็ มาดูผลออกนะ ผลออกนะครับสามัคคี659นะครับ659 26นะครับ659 26จุดวินก็มีเลข9มีเลข2แต่ว่ามาคนละที่เนาะไม่เข้าคู่นะครับ9กับ2ส่วนเลขเด่นวิ่งโลดนะครับเด่นวิ่งโลดผมเน้นในที่4เนาะ ก็กระโดดหนีไป1แต้ม เน้นใน49เลยออก59นะครับ มีตัวเน้นนะเข้านะครับ ก็หลุดเลขเด่นเนี่ย ผมไม่4มันมา5ครับจับไป49ออก59นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับตัวที่ผมไม่ได้เน้นเนาะตัวที่ไม่ได้เน้นก็เข้าที่เลข2นะครับใครนำไปวิ่งไปโลดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ว่าเลขเด่นของผมคัดมาแล้ว2ตัวนะครับมีโอกาสมาเท่าๆกันนะครับการที่ผมเน้นก็แค่การยกระดับการลงทุนเท่านั้นเองนะครับ ฉะนั้นมีโอกาสมาทั้ง2ตัวนะครับเลขเด่นนะครับ ก็ถือว่าเข้า2วิ่งโลดนะครับ ถ้าไปกันต่อที่สามัคคี VIP นะครับสามัคคี VIP ผม สามัคคี VIP นะครับชุดวินผมให้ที่37894นะครับ37894ผลออก847เรามาดูชุดวินนะครับมี8ไหมมีนะครับ มี4ไหมมีนะครับมี7ไหมมีนะครับ ก็8มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ในหลักตำแหน่งหลักร้อยกับหลักสิบนะครับมันใช้หลักเดียวกันนะครับ สังเกตดูได้นะแนวทางนะครับมันออก1 8 4 7ถ้ามันออกตรงที่ว่ามันไล่กันนะครับฉะนั้นตำแหน่งเลข8นะครับทุกแนวทางสามัคคีกับสามัคคี VIP เมื่อ8มันติดหลักร้อยนะครับมันก็ต้องติดหลักหน่วยด้วยนะครับ ฉะนั้นการหาแนวทางหรือการใช้แนวทางท่านสังเกตดูนะครับสังเกตดูหลักร้อยนะครับถ้าเข้าหลักร้อยมีโอกาสเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ หลักร้อยมีโอกาสเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ก็ถือว่าชุดวินนะครับใครนำไปวิน3ตัวก็ถือว่าเข้านะครับ <coughs> ถ้าวินแนวนี้นะมันจะออก8 4เนาะ8 4 7 7 8 4นะครับแต่ว่าวินมาสุดมันจะเป็น8 4แล้วก็วนกลับเป็น7นะครับ ก็ถือว่าแนวทาง3ตัวเข้านะครับ2ตัวเข้านะครับ7 4 4 7นะครับส่วนเลขวิ่งโลดนะครับเข้าที่เลข7ตัวที่ไม่ได้เน้นเนาะเลข3ไม่มานะครับ จับไป38กับ34 8มาตัวประกบมันก็มีนะครับ มันมา4 7 4 8แต่ผมเน้นใน3 7 3 8 3 4นะครับ ส่วนวินพิเศษนะครับใครใช้วินพิเศษก็เข้าเนาะนะครับเข้าที่4 7นะครับ2ไม่มีเลข6เนาะนะครับเจาะจุดนี้ไม่เข้านะครับมาเข้าสามัคคี V นะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับวันที่5นะครับวันที่5เดือน2พ.ศ. 2568นะครับวันนี้ก็น่าจะชนกับลาวพัฒนาเนาะลาวสามัคคีนะครับ มาดูนะครับสามัคคี กับลาวพัฒนาเนาะเลขมันก็จะคล้ายๆกันนะครับ เมื่อที่แล้วมันเอา28ของสามัคคีไปออกลาวพัฒนานะครับ เพราะมันออกเวลาใกล้ๆกันนะครับฉะนั้นเป็นเลขกำลังวันหรือเลขเด่นนะครับมันจะคล้ายๆกันนะครับมันต่างกันแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับต่างกันแค่ไม่กี่วินาทีนะครับนาที ดูลาวสามัคคีนะครับวันนี้ชุดวินผมให้ที่37904 37904แต่ว่าใครได้ดูแนวทางลาวพัฒนานะครับ ติดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เลขเด่น3กับ7 ก็เจาะให้ที่ ผมเน้นที่เลข3นะครับ37 39 30 34เนาะนะครับเน้นที่เลข3ก็จับไปที่37 39 30แล้วก็34 3ตัวผมให้ที่ อยู่ที่739แล้วกันเนาะ มันมา2ตัวนะครับ เน้นที่เลข3นะครับใครชอบเลข7จับที่เลข7นะครับใครต้องการเพิ่มเติม <coughs> ต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินนะครับผมเน้นที่39 39กับ34ตัวรอง ครับ กลับไปกันต่อที่สามัคคี VIP นะครับ สามัคคี VIP วันนี้ชุดวินผมให้ที่72168นะครับ72168เลขเด่นได้7กับ2สังเกตดูแนวทางนะครับสามัคคีกับสามัคคี VIP ชนกันที่เลข7นะครับ ชนกันที่เลข7ก็จับให้ เน้นที่เลข7เนาะนะครับก็เป็น ใครชอบเลข2จับเลข2แล้ววันนี้ผมเน้นที่เลข7ก็จะเป็น72 71 76แล้วก็78 3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ที่8จับไว้ที่1 4 7 1หรือ8 7 1ก็ได้นะครับแต่ว่าผมจับที่เลข4นะครับ จับอีกตัวก็หน่อยเนาะ8 7 1ส่วนตัวนี้ก็7 3 4ตัวรองนะครับ ผมเน้นให้ที่71ตัวรองก็น่าจะเป็น78ครับ78ส่วนวินพิเศษเนาะวินพิเศษก็ มันซ้ำกันที่เลข7มันก็จะได้เท่าไหร่ 3 7 2ใส่เลขกำลังวันเข้าไปนะครับ4กับ8
ใหญ่
นี่ครับ3 7 2 4 8ก็เอาไปวินได้ทั้ง สามัคคีแล้วก็สามัคคี VIP นะครับชุดวินพิเศษ หรือท่านจะวินเอา ของใครของมันเลยก็ได้นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ 5 เดือน 2 พ.ศ. 2568 นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้ ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ